เปลี่ยนเอฟเฟกต์ปลุกหน้าจอบนมือถือซัมซุงแบบนี้แอป
ด้วย
wonderland ใน Goodlock ฟีเจอร์นี้เราสอนไปนานแล้วนะทุกคนแต่จะกลับมา rerun ให้เพื่อนๆอีกรอบนึงอันดับแรกเนี่ยก็ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลด
อัน
wallpaper ที่เพื่อนๆชอบก่อนใครที่มี
ใคร
wallpaper ที่จะใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรูปแฟนรูปอะไรเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะทุกคนสามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยสำหรับใครที่ไม่มีเนี่ยก็ลองโหลด
สำ
wallpaper ตามเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะทุกคน หรือถ้าคิดไม่ออกจริงๆเนี่ยก็ลองทำตามคลิปดูได้เลยนะ ได้ wallpaper ที่ต้องการแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลยซึ่งรูปภาพที่เราจะได้มาเนี่ยมันก็จะอยู่ในแกลเลอรี่นะทุกคน
ซึ่ง
เมื่อได้ wallpaper แล้วเนี่ยให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชัน Goodlock ได้เลยแอปพลิเคชันที่จะใช้นั่นก็คือแอปพลิเคชัน
แอป
wonderland นั่นเอง แล้วก็ทำการกดเลือกหัวข้อที่
แล้ว
สอง ตรงนี้ปุ่มบวกเพื่อ
กด
add wallpaper ของเราได้เลยนี่แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆจะใช้รูปอะไรก็สามารถกดเลือกของเพื่อนๆได้เลยแล้วก็มี
อัน แล้ว
wallpaper สำเร็จรูปที่อยู่ใน Galaxy Theme เนี่ยก็มาให้เราเลือกใช้เหมือนกัน มีทั้งแบบในส่วนเสียเงินแล้วก็แบบฟรีนะทุกคน แต่วันนี้เราจะขอใช้ wallpaper ที่เราเตรียมมาก่อนละกันนะ เมื่อได้มาแล้วก็กดที่ปุ่มไอคอนตามคลิปได้เลยนะทุกคนจะเป็นอันที่ สอง ตรงนี้ เราก็สามารถกดเลือกดูเอฟเฟกต์การปลุกหน้า
เรา